คุณแม่สวัสดีเจ้า เจ้า อัน คุณแม่อยู่บ้านไหนก็เจ้า อยู่บ้าน
แม่อยู่บ้านหนองเลา
ของเรานะคะ
เจ้า ตำบลภูซางอำเภอภูซางเจ้า
อ่ะ คุณแม่ชื่อ
แม่อำพรวงใหญ่ชื่อเล่นก็ว่า
เจ้า
แม่นางเจ้า
เจ้า เจ้า แล้วน้องนี่คนป่วยนะคะ
เจ้า
น้องนี่คนป่วยจื่อ
ชื่อเล่นว่าโอ
ค่ะ ก่อนกินยาน้องเนาะน้องเปิ่นป่วยเป็นหยังก็แม่เริ่มแรก
ก็จื่อ เริ่มแรกนะจะเป็นตั้ง ต่อมน้ำเหลืองเสียแล้วก็เป็น อุ้ยพูดถึงโรคก็หลายโรคขนาดอะ หนัก
เจ้า เจ้า
เป็นขึ้นมาตั้งตาหยังตัว
ตามองมาหันแล้ว
ตามองบ่หันแล้ว มองเด้อความว่ามืดเลยเด้อนะ
นอนในที่นอนตลอด
นอนในอยู่ที่นอนตลอดไปไหนแม่ต้องหยังแม่ต้องจับใส่ปากหมดอะ
กางมุ้งไว้ในห้องเนาะ
มุ้งไว้ในห้องเต็มห้องเนาะ
เจ้าแม่คือแม่ต้องหยุดงานทุกอย่างเลยดูแลลูก
อย่างเจ้า
ถือว่าตอนนั้นคืออัมพฤกษ์อัมพาตเลยเนาะเป็น
เปิ้นฮ้องว่า แม่ก็เป็นที่ว่าอสมเนาะ
เจ้า
รายงานไปว่า ขณะนี้บ้านเนี่ยมีคนไข้ ติดเตียงแล้ว
อ๋อ
เจ้าคือเป็นคนติดเตียงแล้วนะเมื่อก่อนนั่นนะ
เจ้า
เดี๋ยวนี้บ่แม่นละ
อืมก็น้องได้มานำเสนอยาเนาะแม่เนาะเพราะว่าเราไปรักษาตั้งไหนเปิ่นสาเหตุของน้องก็คือว่าที่น้องมองมาหันที่บ่มีเรี่ยวมีแรงเพราะว่าเกิดจากไขมันมันไปรัดสมอง
เจ้า
น้องก็เลยว่าการแนะนำยาแผนโบราณของเรานี่คือจะต้องไปสลายไขมันออกมากับขี้กับเหนี่ยวตามแนวทางการรักษาของยาเรา เนาะคุณแม่ก็เลยเปิดใจเนาะแม่เนาะ
เจ้าเพราะว่าน้องเคยไปรักษาที่ตามันนักแล้วเนี่ย หมอเปิ้นก็ไปมาได้ไปตรวจนัดมาได้ก็ไปตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เอ็กหยังไป
อืม มาเจอ
หยังมาหมดบ่ปะหยัง
บ่ฮู้ค่ะอันนี้ก็เลย
เปิ้นก็จึงว่าบ่
แม่นก็เลยว่าเอายานี่ <coughs> เอายานี่ลงรักษากินกับน้ำอุ่นน้ำร้อนเช้าเย็นตีที่น้องเฮากิน
เปิดใจกินตัวนี้น้องกินเจ้า
เอาให้น้องกินเนาะก็ตอนเนี้ยหมดไปหนึ่งชุดละ
หมดไปชุดเดียวอยู่
เจ้านี่คือชุดที่สองที่น้องมาส่ง อาการตีดีขึ้นตอนนี้มีหยังของแม่ที่แม่พอใจที่สุด
ก็ พอใจที่สุดก่อนน้องก็รู้สึกว่ากินลงไปประมาณสัก
กึ่ง
กึ่งหนึ่งน้องเพิ่นก็ว่า
อ่า
แม่ เพิ่นหันแม่ละ
โอ้ยเจ้า
แม่ก็ยืนอยู่ที่ประตูหั่นเนาะ
เจ้า
ว่า ถ้าว่าหันแม่แล้วแม่นั่งก็ว่าแม่ยืนน้องเพิ่นก็ว่าแม่ยืน
เจ้าโอ
มีความจริง
้ย
ว่าแม่ใส่เสื้อสีหยังตอนนั้นแม่ใส่เสื้อลายเนาะ
เจ้าแม่
ว่าถามน้องก็ว่าใส่เสื้อสีหยังแม่ใส่เสื้อสีหยังอ้อลองจ้ะก็จ้องพอ เสื้อลาย
อืม ถูกต้องก็
ก็บอกว่า
คือแต่ก่อนนี้น้องจะบ่หันคุณแม่เลย โอ้ นี่คือกึ่งชุดตอนนั้นเนาะ แล้วตอนนี้ได้ยินว่าออกจากตีนอนคนเดียวละ
เข้ามาวันที่3นี่ละ
นะกะวันที่3ละ3วันที่เดินออกมาจากตีนอนคนเดียวได้คือยากระมดละเนาะ
ยาก็หมดไปวันนึงละ
ค่ะ อันนี้คือเปิ่นไปช่วยเรื่องพละกำลังเนาะ อันนี้คือส่งสัญญาณว่าน้องหายแน่นอนนะแม่
ว่าบ่จะเป็นกระตาเนาะทั้งสมองแหมไอ้น่ะ
สมอง
เนี่ยยังบ่ได้สักอย่างแม้แต่เอาน้ำให้กินเอายาให้กิน แม่จะต้องสั่งว่า กินน้ำ
เจ้า
เอายาใส่ให้ก็ว่าบอกลืมเหีย
ต้องบอกทุกอย่าง
ต้องบอกทุกอย่าง
กระตุ้น
กระตุ้นสมองไอ้น่ะ
เจ้า แต่ตอนนี้น้องเปิ้นรับรู้เอง
กินได้หมดแล้ว
กินได้หมด อู้ได้ ก็เป็นกำลังใจให้เจ้า อันนี้คือยาชุดที่2ที่จะลงกินวันนี้นะคะ หมดไป1ชุดอาการดีขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวก็กินไปเรื่อยๆนะคะ แม่อาการของน้องดีขึ้นชัดเจน
ผิวพรรณของน้องก็รู้สึกว่าเปล่งขึ้นมาจะนักเจ้า
เจ้า เจ้า สีเลือดดีขึ้น แล้วมีเพื่อนบ้านหรือเพื่อนเปิ้นมาแอวเนาะ
เจ้า
เปิ้นว่าจะได้พ่องก็เจ้าแม่
เปิ้นก็ว่าโอ้ตอนนั้นเขาหันตังที่ว่าแม่ส่งไลน์ให้พ่อไอ้นะ
เจ้า
เขาก็ต้องเป็นห่วงขนาดนักเขาว่าเดี๋ยวสิ้นปีหาจะไปหาเนอเขาก็มาแต่
เจ้า เจ้า
มาเขามาหันสภาพที่ส่งไลน์ไปให้พ่อก็มาหันนี่เขาว่าโอ้คิงบ่ตายแล้ว
ตอน คนละเรื่อง เจ้า ก็โอ้ยดีใจตัวเนาะแม่เนาะ รักษาต่อไปเป็นกำลังใจ อันนี้คือชุดที่2นะคะ ตีเขาจะกินกันชุดที่2วันนี้นะคะ ก็รักษาแค่บอกกี่วันมาถึงกึ่งเดือนเองเนาะแม่เนาะ
หาไปฮักษาที่อื่นมาก็หมดมันนักขนาดแล้ว
ค่ะ กินทุกอย่างเหมือนกัน
กินทุกอย่างเหมือนกันนะ
เจ้า อาหารเสริมก็ช่วยน้องทุกอย่าง แต่นี่ของเขาเป็นยาเนาะ
เจ้า
เป็นยาการรักษาแบบ
ก็ยอมรับว่าเปิ้นเป็นยา
เจ้า เป็นยาแผนโบราณ ซึ่งช่วยน้องถูกทางละ รักษาที่ต้นเหตุ ก็กราบสวัสดีนะเจ้าแม่ อันก็เดี๋ยวเราติดตามต่อไปนะเจ้า
เจ้าเจ้า
ขอบคุณค่ะ